สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox Pet Simulator X กันอีกแล้วนะครับ เป็นอัปเดตวันเสาร์นะ คลิปนี้ก็น่าจะลงช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า ที่เล่นเกมอื่น <laughs> เล่นเกมอื่นอยู่นั่นเอง <laughs> ก็เลยมาอัดช่วงหลังหลังจากที่ เอ่อ อีเวนต์จะหาหาเจ้า Safari Cat เนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเว็บกันเลยดีกว่าว่า อัปเดตครั้งนี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่เห็นแล้วว่าแบบ ครั้งนี้น่าจะใหญ่ น่าจะมีอะไรให้ทำเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าเว็บของ Big Game นะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็น Patrick Event นะครับ ฟีเจอร์ก็คือมีอะไรบ้าง อ่า จะมี ปืนใหญ่ พาเราไป น่าจะพาเราไปโซนใหม่นะครับ อืม น่าจะพาเราไปโซนใหม่ อ่า ก็คือโซน Patrick World นั่นเองนะครับ จะมีสี่ area ก็คือมีสี่พื้นที่ให้เราแบบปลดล็อก Unlock สาม of area quest อ่า น่าจะมี quest นะครับ เหมือนของวันวาเลนไทน์นะ ให้เดา แล้วก็มี เจ้าตัวไหปะ พอตนี่คือไห อ่า จะมีเหรียญนะครับ จะมีเหรียญอยู่ในนี้เยอะนะครับ อะไรประมาณนั้น ก็ได้เหรียญแหละ อ่า เหรียญแพทริกนะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเจ็ดตัวใหม่ เพิ่มเข้ามาใน ในเกมนะครับ เป็นเจ้าตัว Hardcover Unicorn อ่า แล้วก็มีแมวนะครับ แล้วก็มีมังกร จะประมาณนี้เลย แล้วก็มีอีกห้าตัวนะครับ เป็น Patrick Page นะ แล้วก็ เอ่อ อ๋อ เขาเขียนบอกประมาณ เขาเขียนบอกชื่อเจ้าตัวพวกนี้นะครับ มีคอกิ มีแมว มี fairy Axolotl แล้วก็มี Clover Unicorn นะครับ แล้วก็มี อ่า นี่ไง Patrick Egg อันนี้น่าเป็นของสุ่มนะครับ เป็นสี่โซนนะ อันนี้มีสี่โซน Limit Time Egg ก็คือ เหมือนจะเป็นอีเวนต์ไม่อยู่ตลอดนะครับ ถ้าอีเวนต์หมดก็หายไปเลยอะไรประมาณนี้ อ่า เป็น Limit Time นะ มี Giant Rainbow Event อันนี้เนี่ย อ่า ทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ นับตั้งแต่เที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนของอีเวนต์เนี่ยก็คือเที่ยงคืนวันที่ วันที่สิบสองนะครับ เที่ยงคืนวันที่สิบสอง อ่า บวกไปสี่ชั่วโมงนะครับ ทุกๆสี่ชั่วโมงเนี่ย จะมีเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไร กล่องมะ กล่องบนสายลุงนะครับ จะมีกล่องให้ตีบนปลายสายลุงนะ อ่า แล้วก็จะมีโอกาสได้เจ้าตัว New Cover Dragon จากในนี้ด้วยนะครับ ข้างบนมีหรือเปล่า ข้างบนไม่มีนะ อ๋อ แปลว่าเป็นตัว rare นะเนี่ย ก็คือ Huge Dragon เนี่ย ได้จากกล่องนี้เท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก็มี Lucky Block ให้ตีเหมือนเดิมนะครับ Spawning Everywhere ก็คือ เอ่อ spawn ทุกที่นะครับ spawn ทุกที่มีโอกาสออก สัตว์เลี้ยง booster diamond แล้วก็เหรียญนะครับ โอเค แล้วก็ lucky คูณสอง ก็คือเพิ่มดวงนะครับ สองเท่านั่นเองในช่วงระยะเวลานี้ อ่า ต่อไปก็เป็น leaderboard นะครับ ไม่ค่อยมีอะไร หลักๆก็น่าจะเป็นอีเวนต์ lucky นี่แหละ โอเค เอาเป็นว่าไหนๆพี่ก็มาช้าแล้ว อีเวนต์มันคงเริ่มไปแล้ว เดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่าว่าในอีเวนต์มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ขั้นแรกเลย นี่ไง อีเวนต์ อ่า Patrick Event นะครับ ยังไม่ปลดสักโซนนะ อ่า เดี๋ยวพี่ไปที่ spawn ก่อนแล้วกัน คิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ spawn นะ นี่ไง อ่า กดไปเลยได้ไหม ไปเลยได้นะครับ เข้าสู่โซนแพทริก นี่ไงมี quest ให้ทำนะครับ อันแรกก็คือทำลาย เอ่อ ร้อยห้าสิบ clover เหรียญ อ๋อ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ อันนี้สุ่มนี่ อ่า นี่ไง มีที่สุ่มสามตัวใหม่นะครับ แล้วทำลายที่ไหนอะ หรือว่าข้างนอกก็ได้ ผมว่าข้างนอกแน่เลย โอเค การที่เราจะเข้าไปสุ่มไข่ตรงนี้ได้ เราต้องทำ quest แรกให้เสร็จนะครับ แล้วก็อันนี้มี quest สอง แล้วก็ quest สามนะครับ สาม quest งั้นเดี๋ยวเราลองไปทำลายหาเหรียญกันก่อนดีกว่า เอาจริงพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเหรียญมันเก็บยังไงวะ แถวนี้เหรอ แถวนี้มีไหม ตีนี้ได้ไหมเนี่ย อ่ะตีอันนี้ได้ งั้นแปลว่า เราก็ใช้สูตรเดิมสิ กลับไปดูเดิลนะครับ แล้วก็ตีตีไป หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็คงจะเป็นเหรียญเขียวๆเท่านั้นแหละมั้ง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ นี่ไงมี lucky block ตีตีไปนะครับ lucky block นี่เลยคูณร้อย น่าจะได้เยอะนะครับ ได้มาสามล้าน สี่ล้านแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามันปลดยัง ถ้ามันยังไม่ปลดก็แปลว่า โอเค มันให้ทำลายนะครับ มันให้ทำลายเจ้าตัวเหรียญ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาออโต้สุ่มแล้วกัน ก่อนอื่นไปทำลายเหรียญก่อน อ่า น่าจะเป็นเหรียญเขียวๆวางอยู่ตรงพื้นปะ ไหม อืม พี่ว่ามันน่าจะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นสีเขียวนะ แต่เราลองวิ่งวิ่งหาดูแล้วกัน เผื่อเจอนะครับ จะได้เป็นตัวอย่างให้น้องๆดูเลยว่า อ่า ต้องพังเหรียญอันนี้นะ quest ถึงจะได้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราวิ่งวิ่งหาดูก่อน ถ้าไม่มีโซนนี้ ก็น่าจะต้องไปโซนใหม่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปโซนใหม่กัน โซนแฟนตาซีนี้จะมีหรือเปล่า ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไหม มีไหม เงียบกริบ อ่า โอเค พัง อุ้ย มานะครับ เป็นตัวในโซน นี่ไง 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 นี่นะครับ ทุกคน ต้องพังเหรียญนี้นะ เดี๋ยวพี่พังให้ดูแล้วไปดูที่ อ่า quest นะครับ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับไปที่อีเวนต์นะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ควรลดเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ นี่เลย เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้ว โอเค สำหรับอีเวนต์ก็มีประมาณนี้นะครับ ของ Pet Simulator X เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็คงเป็นเสาร์หน้าแล้วแหละ <laughs> ขอไปนะครับที่คลิปนี้ลงช้าไปหน่อยเพราะว่า อ่า บี คิว เล่นเกมอื่นเยอะมาก ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล test test คุณที่กำลังดูอยู่น่ะ ดูจนจบแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะ